ขอโทษครับพอดีผมมาส่งของนะฮะยังหาลูกค้าไม่เจอเลยพี่
แล้วมึงมายืนขวางตรงนี้เนี่ยนะ
ผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับพี่ขอโทษครับขอโทษจริงๆครับ
ดีนะวันนี้กูรีบไม่งั้นนะมึงโดนกูแน่ลบ
เฮ้ย ฮัลโหล กูถึงแล้วเนี่ย มึงอยู่ไหนวะ กูอยู่ลานจอดรถเนี่ยแม่งโคตรร้อนเลย
เออกำลังไปแล้วเนี่ย
โอ้ยกูรอนานแล้วเนี่ยมึง รีบๆลงมาเลยเว้ย ให้ไวเลย
เออแค่นี้แหละรอหน่อยไม่ได้ไงวะ เฮ้ยมายืนขวางตรงนี้วะ
ขอโทษครับพอดีผมมาส่งของนะฮะยังหาลูกค้าไม่เจอเลยพี่
แล้วมึงมายืนขวางตรงนี้เนี่ยนะ
ผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับพี่ขอโทษครับขอโทษจริงๆครับ
ดีนะวันนี้กูรีบไม่งั้นนะมึงโดนกูแน่ลบ จะไป
เฮ้ย มึงเป็นอะไรวะ ทำหน้าเหมือนโมโหใครมา
ไม่มีอะไรอ่ะเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ว่ารีบไปเถอะนะลูกค้าเดี๋ยวสายวะ
เออ ส่งกูที่เดิมนะเว้ย
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เอ้า
เชิญเลยครับ
แล้วมันจะมาโบกรถกูทำไมวะ แม่งเอ้ย เฮ้ยยาม เมื่อโบกรถกูทำไมวะกูรีบอยู่
อ๋อพอดีเมื่อกี้มีคนขนของนะครับ
แล้วไงอ่ะกูรีบอยู่มึงก็ต้องให้กูไปก่อนดิ
แต่ว่าเขาขนของหนักนะครับผมให้เขาไปก่อนนะถูกต้องแล้วครับ
เฮ้ยหนักไม่หนักกูไม่รู้หรอกแต่กูรีบกูต้องได้ไปก่อนเว้ย
อ้าวเฮ้ยคุณ พูดแบบนี้มันไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยเหรอวะ
เฮ้ย มึงเป็นแค่ยามมึงอย่ามาปากดีกูได้ปะ
ไอ้ยามว่าคนนะเว้ย
อ๋อพูดแบบนี้นี่มึงกวนตีนกูใช่ปะ
แล้วจะเอาไง
ได้ดิ
เฮ้ยไอ้ดีมกูขอนะเว้ยอย่ามีเรื่องกันเลย แล้วมึงอ่ะนัดลูกค้ามันไม่ใช่เหรอวะ แต่มึงไปสายนะเว้ย
ดีนะไม่เป็นลูกค้าไว้ งั้นไม่รอดเลย คือรถ
หรือว่าจะเก่ง
พี่ครับขอโทษทีนะครับ
ทำเป็นเก่งโอ้โห กลางจริง
เฮ้ยไอ้ดีมมึงเป็นอะไรวะมึงไปยืนทะเลาะกับยามเขาอยู่ได้
เอาไม่เห็นอ่ะมันกวนตีนกูอะ
กูเห็นดิ
เห็นแล้วมึงจะมาว่ากูทำไมมึงเพื่อนกูนะเว้ย
ก็มึงเป็นเพื่อนกูไงกูถึงต้องเตือนมึงเนี่ย
เพราะว่ากูว่ามึงหยุดพูดดีกว่า
กูเตือนมึงเนี่ยกูเตือนด้วยความหวังดีนะเว้ย มึงอย่าหัวร้อนให้มาก มึงอย่าเที่ยวทะเลาะกับคนอื่นเขาไปทั่วดิวะ มึงก็รู้ว่าสังคมสมัยเนี้ย แม่งมีเรื่องกันน่ะสุดท้ายไม่รอดสักราย
เออกูรู้แล้วจบนะ
เออมึงส่งกูที่เดิมนะเว้ย
เออ เอ้า ยังมาไม่ถึงเหรอวะเนี่ย อะไรวะ ฮัลโหลคุณป๋อครับอยู่ไหนครับเนี่ยคือตอนนี้ผมรออยู่ที่ห้องตัวอย่างนะครับ
อ๋อโอเคค่ะยังไงรอสักครู่นะคะ
โอเคครับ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  ว่าละ ลูกค้านี่นัดมาทีไรมาสายทุกที โคตรน่าเบื่อเลยวะ เฮ้ยมันถึงก่อนตลอดเลย
สวัสดีค่ะคุณดีมรอนานไหมคะ
ไม่นานหรอกครับคุณโป๋จะไปดูห้องเลยไหมครับเดี๋ยวผมพาไปดู
ได้ค่ะ
งั้นเชิญเลยครับเชิญครับ เป็นไงครับทีนี้คุณโป๋พอจะตัดสินใจอะไรได้บ้างแล้วก็จองเลยไหมครับ
เดี๋ยวขอตัดสินใจอีกทีได้ไหมคะ แล้วเดี๋ยวติดต่อกลับอะค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดไม่ตัดสินใจจองวันนี้หรือทำสัญญาวันนี้เนี่ย ผมว่า คนอื่นเขาจะมาซื้อไปมันจะเสียดายนะครับ
เข้าใจค่ะแต่ยังไงขอไปคิดดูอีกทีได้ไหมคะและเดี๋ยวยังไงโอโทรกลับนะคะ ขอตัวนะคะ
โถ่เฮ้ย ว่าแล้วจะมันหลอกกูอีกหรือเปล่าวะเนี่ย ทำไงดีวะ สิ้นเดือนแล้วด้วยยอดขายไม่ได้เลยกู โอ้ย เซ็งเลยวะ น้องสั่งอาหารหน่อย น้องสั่งอาหารหน่อย
รับอะไรดีคะลูกค้า
เฮ้ยทำไมมารับออเดอร์ช้าจังอะทำแบบนี้ร้านมันก็เจ๊งดิ
ขอโทษด้วยนะคะพอดีทำออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งออนไลน์อยู่อะค่ะ
เอาข้าวกะเพราหมูกรอบกับน้ำเปล่ามาขวดหนึ่ง
อ๋อได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
อ้าว นี่ไอ้ยามนี่หว่า เฮ้ย มีปัญญามากินร้านอาหารแบบนี้ด้วยเหรอ อ้าว นี่มึงยิ้มนี่มึงกวนตีนกูเหรอ
นี่คุณ ที่นี่มันร้านอาหารนะไม่ใช่คอนโด แล้วนี่มันก็นอกเวลางานแล้วด้วย กรุณามีมารยาทด้วยนะครับ
เฮ้ย มึงเป็นแค่ยามเนี่ยอย่ามาสั่งสอนกู หรือมึงจะเอา
คุณคะ อย่าส่งเสียงดังรบกวนลูกค้าท่านอื่นสิคะ
มึงอย่า เอ้าคุณโป๋ วันนี้เป็นเจ้าของร้านนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังส่งเสียงดังรบกวนลูกค้าคนอื่นแบบนี้ฉันอาจต้องเชิญคุณออกนอกร้านนะ
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ เอ๊ะว่าแต่ว่าคอนโดที่เราไปดูด้วยกันวันนี้เนี่ยสนใจจองเลยไหมครับ
เรื่องห้องฉันคงไม่จองห้องกับคุณแล้วล่ะค่ะ
ว่าแล้ว ถามจริงนะครับ ไอ้พวกคนรวยเนี่ย มันว่างมากนั่นแหละครับ ถึงได้มีเวลาก่อกวนพวกที่หาเช้ากินค่ำอย่างผม
ฉันไม่ได้ก่อกวนแล้วฉันก็ไม่ได้จะทำให้คุณเสียเวลาทำมาหากินแต่เหตุผลที่ฉันไม่จองห้องกับคุณเนี่ย ก็เป็นเพราะว่า
ฮัลโหลคุณโป๋ครับ อยู่ไหนครับเนี่ยคือตอนนี้ผมรออยู่ที่ห้องตัวอย่างนะครับ
อ๋อโอเคค่ะยังไงรอสักครู่นะคะ
ว่าละ ลูกค้านี่นัดมาทีไรมาสายทุกที โคตรน่าเบื่อเลยว่ะ
ฉันบังเอิญได้ยินสิ่งที่คุณว่าฉันน่ะนะ แต่ฉันก็ไม่อยากเสียมารยาทหรอก ฉันก็เลยให้โอกาสคุณ แต่สิ่งที่ฉันเห็นคุณทำในวันนี้ มันยิ่งทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันคิดผิดนะ ที่ฉันเข้าไปหาคุณเพราะคนอย่างคุณน่ะมันแย่ การมีคนอย่างคุณในสังคมเนี่ยมันทำให้สังคมมันเสื่อมลงไปทุกทีทุกที
ปากดีเองนะฮะ ยิ่งโดนหน่อยแล้วมั้ง
เฮ้ย โหมึงนี่นะทำร้ายได้ไหมกระทั่งผู้หญิงเลยเหรอวะ
แล้วมึงยุ่งอะไรด้วย
กูไม่ยุ่งไม่ได้วะ เพราะผู้หญิงคนเนี้ย น้องสาวกูอะ
น้องสาวมึงเหรอ น้องสาวเป็นเจ้าของร้านอาหาร แต่มึงเสือกกลับไปเป็นยามเนี่ยนะ
ใช่ เขาก็เป็นเจ้าของร้านเหมือนฉันเนี่ยแหละ แต่เขาเป็นคนหัวร้อน เขาเป็นคนเกเร ฉันก็เลยให้เขาไปเป็นรปภ.จะได้เข้าใจความรู้สึกของคนที่เขาลำบากกว่าไง
ไอ้นิสัยหัวร้อนแบบมึงเนี่ย กูผ่าน แต่อย่างมึง ต้องจับให้หายหัวร้อน จะซ่าอีกไหมมึงอะ
ขอโทษครับพี่ ผมผิดไปแล้วครับ
ไปเลยนะมึงใส่หัวออกจากร้านกูเลยไป
ครับครับ
อี
พอได้แล้วพี่
ไอ้ พวกนี้เนี่ย
เห็นหรือยังล่ะไอการหัวร้อนเกเรทำกับชาวบ้านไปทั่วเนี่ย มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอก
จ้าเนี่ยน้องสาวคนสวย พี่เข้าใจแล้วตั้งแต่พี่ไปเป็นยามเนี่ยนะ พี่ก็เลิกหัวร้อนแล้วล่ะ พี่เข้าใจแล้วล่ะว่าการที่เราโมโหไปเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมา มีแต่ทำให้มันแย่ลง
เข้าใจก็ดีแล้วนั่งกินข้าวกับพี่เอาอะไรอ่ะ
ไม่ได้สั่งอะไรเลยเจอเวรนั่นก่อน
เอาหมูย่างไหมล่ะเหมือนเดิมเนาะ
อร่อยอร่อยหิว
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวมา